สบายดีป่าลุงทักทายสบายดีเบิร์ดสุดคนช่องสาวน้ำ บ้านนาเด้อจ้าป่าลุง
เอากบพี่น้องเอ้ยแบ่งกบให้น้องหลีด ให้ยายพอได้ใส่ห่อข้าวพอได้ปี้ กบกระโตบ่ใหญ่ดอก บ่หลายใส่ขึ้นนี่ก็ได้ประมาณโลปลายๆหน่อยๆ ใส่ประมาณ 4-5 ขีดก็ได้ 4 ขีด 5 ขีดก็ได้นี่ธรรมดาเด้อ กบพี่น้องเอ้ยมา เอาลีน่ามาให้แกไม่ไง ไปใส่มืออื่นนี่แหละค่ะพวกขี้กระเดือนให้ บ่แล้วไปพูดใหม่
ฝนกระตกลิ้นป่าลุงเอ้ย หึมหึมมีทางเหนือผู้
อย่าขึ้นห้ามอย่าขึ้น
ตกแต่เหนือลงมา เพกน้อยก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว นี่ใส่ เป็นลาบูบูบ้ามื้อนี้บ่ โอ้หล่อลี อาบน้ำหอมๆเลยป่าลุงเอ้ย ลาบูบูล่อล่อล่อ ทูจ้าป่าลุงดูสบายดีป่าลุงก่อน บูบูเดี๋ยวนี้นะบ่อยากเฮ็ดเดี๋ยวนี้นะ
จำมือ จำมือ
โอ้โหโอ้โห สองอดีตกับเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ยเอาเงินค่ากล้วยให้ พอได้ ให้แม่ใหญ่ใส่บาตรจะน้ำแล้วก็เอากบให้เพิ่น
เออ
เดี๋ยวเราจะ
กูหายไปเลย ไว้ใครจะได้เคยกับได้
พอเราจับให้หลายเติบ พอได้กิน
ตะกี้แล้วว่าโอ้ยหลายคนสิเราว่าสิหายไปแล้วเราหายหาซองวีดีแล้วตะกี้เราคือว่าโอ้ยหลายคนเราหายวีหนึ่งไปแล้ว เราหาย กินได้แล้ว
เอากล้วยให้เราก็ได้ เรามีกล้วยกล้วยเฮาน่ะก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้าเป็นบ้านกับท่านเนาะ ถามป้าว่าโอ๊ยบ่ทุกข์แล้ว
ป้าได้
แก่แล้วนะ
ป้าได้ หญ้าสวนน่ะ
เออถามให้ยายชวนว่ามันบ่แก่แล้วมันบ่แก่ก็ถอยตั้งแต่มันบ่สารว่ะ เลยถอย
บ่ได้สุกคาเครือเซยเนาะ
ถ้าไปหาโบงกับเพิ่นท่านเนาะ
สาวๆก็พอแล้ว แล้วถ่วงแก้สาวๆโอ้โหเรา
ไป
กูสวง
อัดนะฮะ
หอมแล้วหอมบ่ อันนั้นแล้วหอมบ่
ฮะ
อาบน้ำเด้อ
ได้เฮ้ย
มาเลยมาเล่นเปียกเปื้อน
นี่ใส่ คุณไปตากบอกก่อนคุณไปตากบอกให้มันน้ำเต็มอยู่หัน ตากให้บอกให้ปินขึ้น
หลังฝนหยุดตกพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องเลาะทุ่งนายามแลงไปยามเบิ่งต้อนเบิ่งลี่ก่อน สภาพพี่น้องออกก่อนออกจากเถียง ป้า รถจนแล่นบ่ได้เลย ทางเปียกเปื้อน ตะเว็นก็ใกล้สิตกดิน ไปเลาะยามเบิ่งโต่งเบิ่งต้อน ป๊าด น้ำหนองเฮาก็เต็มหนองคักหนองแน่ เผื่อว่าได้กุ้งได้ซิวเนาะพี่น้อง ได้ก็มาลุ้นนำกัน น้องหลีดก็ย่างกลับเมือส่งบ่ไหวดอกว่าสภาพหนทาง ฝนตกรินนี่ โอ้ย บ่อยากเว้าโลด ทางเปื้อน ไคแน่แต่มีผู้มีรถใหญ่ขี่อยู่ในพู้น รถจักรเฮานี่ติ ทางไปทางมา ขนาดย่างยังติดขี้ดินนะ ติดตมเลย ป้า น้ำหนองเฮาบานพังพี่น้องเอ้ย ย่านปลาออกอยู่ ปลาข่อปลาหยังน่ะมันออกแน่นอน ปลาข่อปลาเข็งน่ะออก ปลานิลก็ยังออก แต่ว่าปลาเลี้ยงที่เฮาเลี้ยงประจำน่ะบ่ออก มีปลาจีนบ่ออก ประเภทพวกปลาจีนนี่บ่ออกเลย เริ่มโตใหญ่แล้วปลาจีนก็ประมาณอีกปีหนึ่งพู้นแหละ กะว่ามันพอโล มีปูปลานาน้ำลงอยู่บ่น้อ ต้อนลี่เฮานี่ มายามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หมานบ่หรือบ่หมาน อุ๊ย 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 เอาละ ตบซะก่อน บ่มี บ่มีพี่น้องเอ้ย น้ำมันยังไหลบ่แฮง อึ๊บ โอ้ย ไปยามไปเทิงอีกปะ ยังบ่มีไหล ยามเบิ่งไฮ่เทิงซะก่อน บ่มี มีกะปูตัวเดียว บ่เอาซ้ำ ไว้มื้ออื่นพู้นแหละ เลาะเบิ่งข้าวนำ ข้าวเฮาก็ออกเบิดแล้ว ตัวอยากพอเหมาก็มี สูงเติบอยู่เด้อ พอมันออกมา มันก็บ่ได้เตี้ยปานใด พอดีบ่เจ็บหลังปวดแอวเนาะพี่น้อง พอดีบ่ปวดแอว ส่ำนี้ สูงหั้นพอดีก้มจักหน่อย ยืนเกี่ยวนึกไกลมาสับเลย บ่โดนนี่ก็อยากพอเหมาแล้วนี่ ส่องส่องอยู่งามงาม งามบ่พี่น้อง งามบ่ โอ้ ไฮ่ใหญ่ๆ สามไฮ่ออกก่อนหมู่เลย มาเบิ่งจ้า ตัวนี้ ตัวอยู่ไฮ่นาสิมานบ่ น้ำมัน โอ้ โอ้ มีปูมีปลาอยู่บ่เนาะ มีแต่บักหอย มีบักหอย มีปลาค่อน้อย กัน มาแล้วก็ต้องได้ยาม ถ้าฝนแฮงตกแฮงตกจากนะ โอ้ย สิลงหลายอยู่ปูปลาก็ได้ อันนี้มันพอกระเทินนะ มันพอกระเทินนะนะ ปูปลามันก็กินดอกเขาแล้วล่ะ บรรยากาศดีว่ะพี่น้อง สบายดีเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เบิ่งที่ชมคลิปให้ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์เนาะ ทุกกำลังใจที่น้องเอาให้ ก็ดีใจได้ลงคลิปไปพี่น้อง ก็คอยเบิ่งคอยชมคอยให้กำลังใจ ถึงอันสิบ่มีหยังมากมายก็เนาะ ธรรมชาติอะนะ ธรรมชาติ มื้ออื่นกันเป็นมื้อห่อข้าวต้มขนมปะลุงเอ้ย ห่อข้าว ห่อข้าวสาก ข้าวต้มขนมเนื้อก็บ่ได้เฮานะพี่น้องเอ้ย เนื้อวัวก็บ่ได้ กุ้งหอย ปล่อยหนองค่ะเบิด นี่ เอาลงปล่อยหนองเบิด แล้วนี่โตนลงไปตุ้มเลย ຢ້ານປີງຈັບ ປີງຈັບຍາກກິນ. ຖ້າບ່າວດາວຢູ່ກັບມາກັບບ່າວດາວແລ້ວ ບ່າວດາວເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາ ໄປອັນໃສ່ເບັດປາບໍ ຫາຢູ່ຫາກິນ ລ້ຽງຄອບລ້ຽງຄົວ ບໍ່ມີແນວຢູ່ແນວກິນ ຫາ ຢາກໄປນຳ. ຕື່ນເຊົ້າມາຈັກຢາກໄປຫາເຫັດ ຈັກຢາກຫາໜໍ່ໄມ້ໄດ້ມື້ອື່ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລໍເບິ່ງກັນປ່ອງກັນໄປ. ເອົ້າ ໄກ່ຫາກະຂຶ້ນເມືອ ໂອ້ຍ ຈົນຄ່ຳ. ເມືອປ່ອຍ ໄດ້ໜ້ອຍດຽວ ໄດ້ປາຄໍ່ນ້ອຍ ແລ້ວກໍໄດ້ບັກຫອຍ ນີ້ເດ້ ໄດ້ບັກຫອຍ ໄດ້ກຸ້ງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອ້ຍ ພໍກະເທີນເນາະ. ໄປ ກັບຂຶ້ນເມືອນຳກັນ. ເລາະທົ່ງນາຍາມແລງ ໄຂ່ຫອຍເຊີຣີນະຫຼາຍຫຼາຍເລີຍ ຄັບ ໃຫ້ພໍ່ໃຫຍ່ອ້ອຍທຳລາຍໃຫ້ກິນ ເອົາໄປຂາຍ ລາວກັບພໍ່ນ້ອງວິດ ໄປຂາຍໂລດ ຫາເລາະເກັບເອົາໂລດ. ຫອຍນັ້ນນະມີວ່າຊະ ມັນບໍ່ສູນພັນງ່າຍເດ້ບັກຫອຍອັນນີ້ນະ. ຂະໜາດເຮົາເກັບໄປເປັນກະສອບ ປ້າ ສູງເຕີບເດີ ໃຜວ່າບໍ່ສູງ. ຫູ ລົງໄປຢຽບອີ່ຫຼີນະ ຫ້ວຍ ຊິພຽງແອວພຸ້ນເດີນີ້. ປາ ອະດີດພັນໜຶ່ງອີກ ອັນນີ້ ພັນເຂົາຕຽມມຸ້ງອັນນີ້ ທຳມະດາຢູ່ ບ່ອນສູງບ່ອນຕ່ຳ. ໂອ້ ອອກເບິດເລີຍ ມັນກໍອອກ. ພຸ້ນ ແນມໄປເຫັນແສງໄຟກໍຂາວ ໄປເຮືອນເຮົາ. ໄຮ່ນີ້ກໍຈົນແຫ້ງເບິດລະ. ຈົນແຫ້ງ. ໄຮ່ນີ້ກໍຮົ່ວສົງໄສ ໄຂ່ຫອຍເຊີຣີຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍ ທຳລາຍນຳ ຖ້າເຮົາບໍ່ທຳລາຍມັນ ແຮງກະແຜ່ພັນ. ໂອ້ຍ ຮວງໃຫຍ່ຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຮວງໃຫຍ່ບໍ່? ຮວງໃຫຍ່ຢູ່. ໂອ້ ສຽງຫົວເພິ່ນ ໄປອີກໜ້ອຍ. ຢູ່ແຖວກາງປ່າເຂົ້ານະກໍບໍ່ເວົ້ານະ.
ป้า บักหอยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 มาเบิ่งอยู่พี้ บักหอยหลายแท้ ลงมาโฮมกัน เก็บเอาก่อน ป๊าด หอย บักหอย อึ๊บ เอาเมือปล่อยหนอง เอามากินก็ได้ นี่ ป้าลุง โห หอยเชอรี่ สมพันธุ์กันสนั่นก็มี โอ้ มันหลาย มาลอยอยู่บ่อนนั้น มาลอยเล่นน้ำใสๆ นี่ ตัวนี้เน่าแล้ว ไป เมือก่อนบัดนี้ พอดีค่ำ เมือแล้วบัดนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชม